สัปดาห์นี้ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่น่าจะเป็นพลังงานความรักของคุณในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบแปด กันยาเอ้ยยี่สิบแปด สิงหาถึง สาม กันยานะอ่ะมาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรโอ้ย คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ชื่นชมชื่นชมชื่นชมจริงๆนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคุณมีความรักตัวเองคุณมีความ เห็นคุณค่าในตัวเองคุณสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยพลังงานตรงนี้ออร่าของคุณตรงนี้เสน่ห์ของคุณตรงนี้จะทำให้สัปดาห์นี้ความรักของคุณจะสดใสสดชื่นนะเดินไปยิ้มไปอ่ะเออนะเออเดินไปยิ้มไปทำอะไรไปก็ยิ้มไปอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะความรักสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรโอ้ย หวานชื่นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีอะไรมาทำให้สดชื่นหัวใจถ้าคุณโสดอยู่มีคนเข้ามาจีบแน่ๆนะคะเป็นความรักที่สดใสล่าเริงแจ่มใสเบิกบานด้วยแหละนะถ้าคุณสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นะค่อนข้างที่จะกุ๊กกิ๊กยุกยิกน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูนะส่วนคนที่มีคู่ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ก็ไปกันได้เรื่อยๆแบบมีความอบอุ่นหัวใจนะถ้างอนกันอยู่ยังไงก็ดีกันแน่ๆนะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าพลังงานความรักดีเหลือเกินสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขกายสบายใจนะโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้หวานชื่นนะหวานชื่นคนโสดเจอแน่ๆมีโอกาสเจอคนถูกใจมีคนมาจีบแน่ๆเผลอๆผ่านทางช่องทางออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันอยู่แล้วอาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่ในวงวานเดียวกันนี่แหละนะแล้วก็เริ่มเข้ามาจีบคุณเป็นไปได้เหมือนกันนะหรืออาจจะเจอกันผ่านออนไลน์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะเป็นคนที่รู้จักมักจีกันก็ดีหรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่จะมีการพูดคุยสื่อสารกันจะมีคนเข้ามาจีบแน่นอนนะคนโสดนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยความชัดเจนใกล้เข้ามาแล้วจ้ะอืม ใกล้เข้าแล้วใกล้เข้ามาแล้วหัวใจของเขาเนี่ยต้องบอกว่าพองโตเวลาเจอคุณอยู่แล้วนะดูจากพลังงานตรงนี้ความรักความรู้สึกดีๆความรู้สึกเปิดใจมันค่อนข้างที่จะมากมายนะค่อนข้างที่จะรักมากมายแล้วก็ล้นใจเหลือเกินช่วงนี้นะ นะสัปดาห์นี้เป็นพลังงานความรักที่อุดมสมบูรณ์และหวานชื่นเหลือเกินถ้าเกิดว่าถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะถ้างอนกันอยู่ดีกันแล้วกลับมารอบนี้รักกันมากกว่าเดิมเออสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความหวานชื่นนะส่วนหนึ่งต้องชื่นชมตัวคุณนะเพราะว่ามีพลังงานที่ดีเหลือเกินนะยิ้มล่าเริงสดใสมีความเบิกบานอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใสทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีไปหมดเลยหยิบจับทำอะไร ก็ดูจะประสบความสำเร็จหยิบจับทำอะไรมันก็ถูกตาต้องใจ ถูกอกถูกใจคู่คุณไปหมดนะทำให้คู่ของคุณหรือคนที่แอบชอบแอบสนใจในตัวคุณ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินช่วงเวลานี้ หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ คลั่งรักหนักมากเออใครรักนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับความรักที่ดีของคุณสุดๆในสัปดาห์นี้ไปเลย